สวัสดีนะคะ วันนี้มีเมนูของอร่อยมาฝากแล้วค่ะ ของอร่อยของเรานี้เรียกว่าเกี๊ยวไอติมนะคะ เกี๊ยวไอติมทำอย่างไรมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะทำง่าย ๆนะคะ
กระเทียมนะคะ กระเทียมสับ กระเทียมนี่เราใช้กลีบใหญ่นะคะ สับให้ละเอียดค่ะ เราใช้มาทั้งหมดสี่กลีบนะคะสำหรับกระเทียม นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะประมาณสักสองช้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนเราใส่กระเทียมลงไปนะคะ พอเราเจียวจนกระเทียมเหลืองแบบนี้นะคะ ใช้ได้ค่ะ ปิดไฟเลย ยกออกนะคะ ต่อไปเราจะเตรียมแผ่นเกี๊ยวมานะคะ แผ่นแผ่นเกี๊ยวนี่เราใช้แผ่นเกี๊ยวชนิดต้มนะคะ แผ่นเกี๊ยวต้มนะคะ ไม่ใช่เอาแผ่นเกี๊ยวทอดมานะคะ ถ้าแผ่นเกี๊ยวทอดมันจะแข็งค่ะ เอาแผ่นเกี๊ยวต้มมานะคะ เอามาวางแค่เล็กน้อยก่อนค่ะ ต่อไปเตรียมไม้ไม้ไอติมนะคะ ไม้ไอติมค่ะ เตรียมไม้ไอติมมา เตรียมมาตามต้องการเลยนะคะ แล้วเราทำมากเราก็เตรียมมามากนะคะ ต่อไปน้ำเปล่านะคะ เตรียมน้ำเปล่าใส่ถ้วยมาเล็กน้อย อ่า เตรียมไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมเตรียมปูอัดนะคะ ปูอัดนะคะ เอากระดาษออกให้เรียบร้อย ปูอัดแท่งหนึ่งเราจะหั่นสาม ปูอัดหนึ่งแท่งแบบนี้นะคะ เราจะหั่นเป็นสามท่อนค่ะ สามท่อนเท่าๆกันนะคะ อ่า เราจะหั่นปูอัดเป็นลักษณะแบบนี้ เอาหั่นเตรียมไว้ค่ะ ส่วนผสมต่อไปหมูเด้งนะคะ หมูเด้งนี่เตรียมมา หมูเด้งนี่เราไม่ต้องผสมอะไรนะคะ ยังไม่ต้องผสมอะไรค่ะ คนๆให้หมูเด้งมันนิ่มๆนะคะ ถ้าเกิดหมูเด้งใครแช่ตู้เย็นไว้แข็งก็คนให้นิ่มๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ไม้ไอติม ไม้ไอติมที่เราเตรียมมานะคะ ไม้ไอติมเราตัดออกประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ตัดออกประมาณหนึ่งนิ้วนะคะสำหรับไม้ไอติม พอตัดออกหนึ่งนิ้วเสร็จแล้ว เอาอันแรกนะคะ เป็นฐานวัดนะคะ วัดแล้วเราก็ตัดอันต่อไปค่ะ จะได้เท่ากันนะคะ เราจะตัดแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ตัดมันจะยาวเกินไปค่ะ ต่อไปมาดูขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ เตรียมแผ่นเกี๊ยวมาค่ะ เอาแผ่นเกี๊ยววางนะคะ พอวางแผ่นเกี๊ยวเสร็จแล้ว เราก็เตรียมหมูเด้งมานะคะ เอาหมูเด้งมาวางตรงกลางค่ะ เกลี่ยหมูเด้งนะคะ เกลี่ยให้กระจายกระจายเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ หลังจากเราเกลี่ยหมูเด้งกระจายกระจายเป็นรูปสี่เหลี่ยมเสร็จแล้ว ไม้ไอติม ไม้ไอติมที่เราเตรียมไว้ เอาไม้ไอติมกดลงไปค่ะ กดลงไปนิดนึง นะคะ หลังจากกดไม้ไอติมลงไปเสร็จแล้ว ปูอัดนะคะ ปูอัดที่เราเตรียมเอาไว้ที่เราหั่นไว้แล้วก็คลี่นะคะ เราจะคลี่ปูอัดออกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาปูอัดวาง เอาปูอัดวางแบบนี้นะคะ หลังจากวางปูอัดเสร็จแล้ว เอาหมูเด้งเทินบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ต้องให้หนานะคะ ไม่ต้องให้หนาค่ะ เกลี่ยบางๆ ใช้ช้อนส้อมค่อยๆเกลี่ยนะคะ ใช้ช้อนส้อมเกลี่ยบางๆแบบนี้ค่ะ น้ำนะคะ น้ำเปล่าที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใช้นิ้วที่สะอาดแล้วนี่นะคะ ทาโดยรอบเลย เสร็จแล้วก็เอาแผ่นเกี๊ยวอีกแผ่นหนึ่งนะคะ แผ่นเกี๊ยวอีกแผ่นหนึ่งมาวางทาบค่ะ วางทาบกดลงไปเลย เวลากดนะคะ ให้กดด้านด้านบนลงไปแบบนี้ค่ะ ให้กดไล่ระดับลงไปแบบนี้นะคะ กดให้แน่นๆ หลังจากกดเสร็จแล้วนะคะ เราวางเอาไว้ก่อนค่ะ เราวางแผ่นเกี๊ยวเอาไว้ก่อนนะคะ เวลาห่อนะคะ เราห่อได้หลายๆแบบนะคะ บางทีเราต้องการโชว์ปูอัดสวยๆนะคะ เราเราเอาแค่หมูนะคะ หมูมาวางด้านข้างแบบนี้ก็ได้ค่ะ ปูอัดทานล้อมรอบเอาหมูนะคะ โทษนะคะ เอาหมูเด้งทาล้อมรอบปูอัด ขั้นตอนต่อไปนะคะ เกี๊ยวของเราจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ไม่สวยนะคะ เราใช้กรรไกรค่ะ กรรไกรตัดแต่งสวยๆนะคะ ให้เป็นรูปมนคล้ายๆไอศครีมนะคะ อ่า ตัดแต่งนิดนึงค่ะ ได้มนๆสวยๆ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เกี๊ยวที่เป็นรูปไอไอติมแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เกี๊ยวเราตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเตรียมลังถึงมานะคะ ใบตอง ใบตองนี่ทาน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ เราจะเอาเกี๊ยวเราวาง เวลาวางเราจะไม่วางซ้อนกันนะคะ วางเราจะไม่วางซ้อนกันค่ะ วางห่างๆนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราจะเอาเกี๊ยวมานึ่งค่ะ ปิดฝา เราจะนึ่งทั้งหมดสิบนาทีนะคะ ถ้าใครห่อใหญ่ก็สิบห้านาที ใครห่อเล็กบางๆก็สิบนาทีค่ะ ตอนนี้เรานึ่งมาครบสิบนาทีแล้วเราดูนะคะ ว้าว มันพองน่าทานมากเลยค่ะ แค่นี้ก็ออกนะคะ หลังจากที่เราออกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวที่เราเตรียมเอาไว้เอากระเทียมเจียวมาทาให้ทั่วเลยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ หลังจากเราทากระเทียมเจียวเสร็จแล้วนะคะ เอาต้นหอมค่ะ ต้นหอมโรยบ้างเล็กน้อยเพื่อความสวยงาม โรยต้นหอมเพื่อความสวยงามนะคะ เวลาเราซื้อปูอัดนะคะ เขาจะแถมแถมอ่าเครื่องจิ้มมาแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเครื่องจิ้มของปูอัดมาค่ะ ตัดซองออก บีบใส่ถ้วยเลยนะคะ อันนี้ถ้าใครชอบฉุนมากก็ใส่หมดนะคะ ใครใครชอบฉุนน้อยก็ไม่ต้องไม่ต้องใส่หมดนะคะ อันนี้อยู่ที่ความชอบค่ะ ใส่น้ำจิ้มลงไป เราจะคนคนส่วนผสมนี้ให้ละลายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านี่เราใส่ลงไปเลยนะคะ สี่ช้อน สาม สี่ช้อน คนน้ำเปล่าให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ซีอิ๊วดำหรือว่าซีอิ๊วหวาน ใส่ลงไปหนึ่งช้อน คนให้เข้ากันค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เกลือนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ ต่อไปน้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นำไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟพอเดือดๆนะคะ พอเดือดๆแค่นี้ก็ใช้ได้ค่ะ ปิดไฟเลย
หลังจากนั้นเราก็นำเกี๊ยวมาจัดใส่จานสวยๆค่ะ อันไหนที่เป็นหมูนะคะ เอาหมูประกบบนล่างนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนอันที่เป็นสีแดงๆก็คือเราจะโชว์นะคะ โชว์ปูอัดนะคะ ก็จะเป็นสีแดงๆ อันนี้แล้วแต่เราชอบค่ะ ทำได้สองแบบ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ถ้ามีเด็กๆทานเราก็ไม่ต้องใส่ ผงที่มันฉุนๆนะคะ หรือว่าวาซาบิเราก็ไม่ต้องใส่ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อด้วยนะคะ